สำหรับมือใหม่นะครับผมที่เพิ่งเข้ามาขับ Lalamove นะครับผมหรือว่าเพิ่งที่จะสมัครได้นะครับผมแล้วยังใช้งานแอปไม่ค่อยคล่องนะครับผมหรือว่าใช้งานยังไม่ค่อยเป็นนะครับผมดูไปแล้วก็ยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับผมวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำนะครับผมคู่มือนะครับผมสำหรับคนขับมือใหม่นะครับผมที่อาจจะยังไม่เคยใช้งานแอปพลิเคชันในการวิ่งงานมาเลยนะครับผมหรือว่าอาจจะศึกษามาประมาณนึงแล้วนะครับผมแต่ก็ยังไม่เข้าใจนะครับผมคู่มือตรงนี้นะครับผมเขาจะรวบรวมข้อมูลทุกอย่างนะครับผมที่จำเป็นต้องรู้นะครับผมหรือว่าการแก้ปัญหาในการทำงานต่างๆนะครับผมการถอนเงินนะครับผมการฝากเงิน การขอเคลมของจากลูกค้านะครับผมหรือว่าการขอค่าเสียเวลาจากลูกค้าอะไรประมาณนี้นะครับผมให้เรานะครับผมกดเข้ามาดูตรงนี้ได้เลยนะครับผมอันดับแรกนะครับผมหลังจากที่เราเปิดเข้าแอปพลิเคชันเข้ามาแล้วนะครับผมหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับผมให้เรามองหานะครับผมรูปกระดิ่งนะครับผมอยู่มุมบนนะครับผมด้านขวามือนะครับผม กดเข้าไปแล้วนะครับผมให้เราเลื่อนลงมานะครับผม จะเจอคำว่าคู่มือคนขับนะครับผมให้เราคลิกเข้าไปเลยนะครับผม จากนั้นนะครับผมเขาจะมีนะครับผมข้อมูลหรือว่าสิ่งที่เราต้องรู้ทุกอย่างนะครับผมเขารวบรวมข้อมูลไว้ให้เราแล้วนะครับผมให้เรานะครับผมเลือกเข้าไปในหัวข้อที่เราอยากรู้ได้เลยนะครับผมสมมุติว่าผมอยากรู้วิธีการเติมเงินนะครับผมก็คลิกเข้าไปเลยนะครับผม วิธีการเติมเงินนะครับผมเขาก็จะบอกรายละเอียดอะไรต่างๆหรือว่าขั้นตอนนะครับผมเราต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับผม บอกละเอียดเลยนะครับผม หรือว่าจะเป็นวิธีการรับงานนะครับผม อย่างเช่นการยกเลิกงานด้วยตนเองวิธีการยืนยันงานขนส่งนะครับผมวิธีการถ่ายรูปสินค้าหรือว่าจะเป็นวิธีการดูรายละเอียดงานเบื้องต้นนะครับผมเขารวบรวมไว้ให้เราอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับผมมือใหม่นะครับผมติดขัดตรงไหนเข้ามาดูได้เลยนะครับผมเขามีหัวข้อทำหัวข้อไว้ให้แล้วนะครับผมให้เราคลิกไปที่หัวข้อต่างๆนะครับผมแล้วก็กดคลิกเข้าไปดูรายละเอียดได้เลยนะครับผมว่าต้องทำอะไรยังไงบ้างนะครับผม ก็สำหรับมือใหม่นะครับผมก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับผมสำหรับการวิ่งงานนะครับผมเพราะว่าตอนนี้นะครับผมมีคู่มือในแอปมาให้ดูแล้วนะครับผมถือว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะครับผม